เอาขอเด้อ หาข่อยตกบวก สะออนมันงามไหม แต่ว่ามันก็แข็งอยู่ดิ ยังบ่มีผักบุ้งลอยอยู่นี่เนาะ ผักบุ้งลอยก็สิลอยเก็บผักบุ้งอยู่นี่
เอิ้นผักหยัง เขาเอิ้นผักหยังนี่แม่
ผักเกษตรต้น
เอาไปผัดน้ำมันหอยบ่
ผัดกะสิจั่งใดแข็งแกแดปาน เอายอดๆ มันผัดติ
แม่นค่ะ
เอายอดๆ มันผัดเนาะ กินกับตำบักหุ่ง
ระวังตกเด้อนั่น
แต่มันยอดใหญ่ ดินลงมา ดินมันย่วยๆ ที่ดินมันเป็นตะคอกยอดว่า บ่แม่นบ่เลิกได้ถ่วมหัวไปอยู่ตรงกูดินี่
แม่นบ่
เออ ลงมาเอามาเอาไปมา
เอาติ เพี้ยแม่เต็มเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆ นี่นะ ป๊าด เฮ้ย อยู่ข้างถนนก็ดอก คนก็คือบ่เก็บเอา นี่ นี่ยอดสวยๆ
นี่ นี่เขาเป็นพันอยู่ เดี๋ยว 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 แต่ว่าดินมันเป็นตะฟัง เป็นตะฟัง
ผักสวนเราเอง ข้างทาง ใครผ่าน
ใครผ่านมาก็บอกเลยนะ
สวนเราเอง เพราะมันอยู่ข้างทาง ที่อะไรนะ ที่สาธารณะ ใครก็เก็บได้
บ่แม่น
ใช่ไง อันนี้ถนนสาธารณะ
จ้า
แม่ มันเป็นตามีปลาแท้ไหม
นี่ นี่มาตีปอเลย ไปใส่ ไปหยัง
ไปเฮ็ดน้ำบ่ ไปเสียน้ำพ่อบ่
เฮ็ดต้นไหม
นี่
เป็นต้นไหม มาลอยน้ำไหม
โอ้ อันแบบนี้กินได้กัน เดี๋ยวเห็นแตะงัวควายกิน ว่าแบบกินแตะลอยน้ำ
งัวกินได้บ่ได้
โอ้ย มันบ่เอามันบาดมือ นอนนั่นดอก
2 ปีสิแล้วบ่เจ้าว่า
เอาพูดทางไหนเจ๊กทางไหนก็ซื้อ
เจ๊กนี่แหละ
ฮะ
เจ๊ก
เอาหมู่เจ้าซื้ออีกติ โอ้ 2 ปีซ้ำนี่ซ้ำนี่พ่อดอก
ของนี่สองชั้น
อันนี้เจ๊กหัวเขานั่นโลด มันอยู่ใกล้อันนี้ อยากเขาสิอยากไล่ เขาจะไปสั่นเขาพูดเต้าคนละ
โ
อ้ มันจะได้
เสียงตลาดแตกมาที่เจ้า
แม่นอยู่ เขาบ่ได้ไปอยู่ เขาบ่ได้ไปอยู่ตึกสูงแล้ว
นั่ง
ยังว่าข่อย โอ้ย ตาย สิได้เบิ่งตลาดไปยัง ยังกิน
ยากนะ
มันไม่แม่นกิน
บ่นั่ง นั่ง